นะมัตถุรัตนตยัสสะ สิรสานะมามิ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันตสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ก็ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลทุกสิ่งทุกประการจงบังเกิดมีแก่อุบาสกและก็ลูกๆนักเรียนด้วยกันทุกท่านทุกคน
สาธุ
มืดนอกเพราะขาดแสงไฟ มืดในเพราะขาดแสงแห่งปัญญา แต่ถ้ามืดโลกาเพราะขาดแสงแห่งดวงอาทิตย์ แต่ถ้ามืดดวงจิตเพราะขาดแสงแห่งธรรม มืดนอก นะถ้าเกิดไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เนี่ยเขาให้แสงสว่าง เราก็ยังหาสิ่งมาทดแทนได้ แต่ถ้ามืดธรรมมืดวินัย คือไม่มีหลักธรรมไม่มีหลักวินัยไว้ในจิตใจแล้วเนี่ย มนุษย์เราก็เข็นฆ่ากัน เขาถึงบอกว่ายุคแรกชิงนางยุคกลางชิงพื้นที่ ยุคนี้ชิงเก้าอี้ตัวเดียว เรียกว่าแย่งที่กันทำกินแย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันปกครอง เลือดเลยจะนองแผ่นดิน เนี่ยถ้าโลกขาดศีลไร้ธรรมแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะเขาถึงมีสำนวนบอกนะถ้าลูกไม่มีธรรมพ่อแม่ก็ทุกข์จิต ศิษย์ไม่มีธรรมครูอาจารย์ก็ทุกข์ใหญ่ สามีไม่มีธรรมภรรยาก็ทุกข์ใจ แต่ถ้าคนไม่มีธรรม โลกก็ช้ำทั้งแผ่นดิน แต่ตรงกันข้าม ถ้าลูกมีธรรม พ่อแม่ก็สุขจิต ศิษย์มีธรรมครูอาจารย์ก็สุขใหญ่ สามีมีธรรมภรรยาก็สุขใจ แต่ถ้าคนทั่วไปมีธรรม โลกก็สุขล้ำทั้งแผ่นดิน เนี่ยเราคิดดูว่าถ้าโลกขาดศีล ไร้ธรรมโอ้ลำบาก นะเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต นะได้มาสวดมนต์ นะได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมถือว่าเราน้อมจิตนะออกมาจากโลกที่เขากำลังวุ่นวายสับสน แก่งยิ่งแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน นะเรียกว่ากลางคืนเป็นควัน กลางวันเป็นไฟ กลางคืนก็นอนคุ้นคิดเอ๊ะพรุ่งนี้จะไปเห็นอย่างแน่จะไปทำอย่างแน่คิดไว้แต่กลางคืน นะพอกลางวันก็นะรีบไปนะเป็นไฟลุกขึ้นมานะแสวงหาไม่มีหยุดไม่มีหย่อน นะบางคนนี่ นะกลางคืนก็ยังเป็นไฟอยู่นะทำทั้งกลางคืนกลางวันก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แสวงหาอยู่นะแสวงหาได้ นะพระพุทธเจ้า ให้เราขยันเนี่ยไม่ใช่ให้เราขี้เกียจ ให้เราขยันหาเนี่ยเก็บรักษาไม่เลอะเลือน คบเพื่อนแต่คนดีเลี้ยงชีวีโดยประหยัดรัดเข็มขัดพอประมาณ จ่ายลูกหลานให้พอเหมาะพอสมเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเรามาศึกษาธรรมะ ธรรมะของพุทธองค์เนี่ย สอนเอาไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์ พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาแล้วเท่าไหร่ ใครรู้บ้างว่ากี่พระองค์ นะ บางคนก็บอกว่า28พระองค์บ้างแต่ว่าถ้าในบทสัมพุทเทโยมนะบทสัมพุทเทที่พระเจ้านะได้แสดงเอาไว้เนี่ย พระพุทธเจ้าล่วงมาแล้ว 3,584,192 พระองค์นะ พระพุทธเจ้า ตั้งแต่ยุคนู้นองค์ปฐมนะ ปัจจุบันนี้องค์ล่าสุดนะองค์ล่าสุด นะในอนาคตการก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้อีกหนึ่งพระองค์ ในอนาคตการ นะไม่ใช่ของใกล้นะโยมอีกนาน นะในภัทรกัปนี้ นะเพราะฉะนั้นเรายังโชคดี นะที่ได้ พบนะ พระพุทธเจ้าแม้พระองค์จะ ดับขันธปรินิพพานนานแล้ว 2,565 ปีล่วงมาแล้ว แต่หลักธรรมคำสั่งสอนยังสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็มีพระสงฆ์นะที่ศึกษาปฏิบัติ นะรู้แจ้งนะเห็นจริงในธรรมสุปฏิปันโนปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงญายะปฏิปันโนเนี่ยปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม สามีจิปฏิปันโนเนี่ย ปฏิบัติสมควรแล้วยังมีอยู่ นะประเทศของเราถือว่าเป็นประเทศนะปฏิรูปเทศะ หรือว่าเป็นประเทศอันสมควร นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะก็จะได้ให้ธรรมะนะพวกเรา ได้ไปศึกษา นะได้ไปปฏิบัติ สัก 3-4 ข้อ นะเรียกว่าเป็นฆราวาสธรรมเป็นธรรมะของฆราวาสก็แล้วกันนะเนี่ย นะประการที่หนึ่ง ให้เราถือสัตย์ ประการที่สองถนัดข่ม ประการที่สามนิยมอด สุดท้ายเนี่ยกำหนดละ แถมที่ข้อหนึ่งชนะตน ห้าข้อ จะได้ห้าข้อถือสัตย์ถนัดข่มนิยมอดกำหนดละ สุดท้ายต้องชนะตน ถือสัตย์ นะถือสัตย์คือสัจจะ ความจริง นะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย สัจจังเวอมตะวาจา นะสัจจะสัจธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยไม่มีวันตายเลยแม้เราจะไม่ได้มาศึกษา แต่ธรรมะขององค์พระศาสดาเนี่ย ตั้งอยู่อย่างนั้นเองนะเพราะว่าพระพุทธองค์ไม่ได้เป็นคนคิดค้นธรรมะนะแต่พระพุทธองค์ไปตรัสรู้ไปรู้ไปเห็น ธรรมะมีอยู่แล้วนะธรรมะนี่มีอยู่แล้ว แต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย นะไปค้นพบไปรู้ไปเห็นไปตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็เอามาบอกเรา เนี่ยคำว่าถือสัตย์ ในฆราวาสธรรมเนี่ย ให้เราตั้ง สัจจะเอาไว้เนี่ย เราจะเฮ็ดหยังจะทำอย่างเนี่ย นะอย่างเมื่อนี้เราบอกว่าตั้งใจจะมาสวดมนต์ไหว้พระ นะสมมติบางคนก็ตั้งใจนะแต่มาไม่ได้ก็มีนะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นั่นกวนไอ้นี่กวนมาไม่ได้ นะมันก็มีแต่พวกเราเนี่ยถือว่าตั้งใจแล้วมานะถือว่าทำตามสัจจะที่เราตั้งเอาไว้ เนี่ยคือประการแรกเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำงาน ทำการอะไรก็แล้วแต่ให้เราตั้งไว้นี่นะเขาเรียกว่าสัจจะบารมี นะว่าจะมาสวดมนต์ไหว้พระว่าจะตั้งใจใส่บาตรทุกเช้าหรือว่าอาทิตย์หนึ่งต้องใส่บาตรสัก2 ครั้งนะถ้าเรามีเวลาน้อย เนี่ยเสาร์อาทิตย์บางคนนะเป็นข้าราชการอะไรต่างๆเนี่ยเราตั้งสัจจะแล้วเราทำให้ได้เนี่ยนะถ้าเกิดเราทำได้สำเร็จนะถือว่าเป็นสัจจะบารมี เราคงจะได้ยินเนาะ ที่เราสวดอัตถิโลเกสีลคุโน อันนี้เป็นสัจจะเหมือนกัน นะ สมัยหนึ่งในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย เกิดเป็นนกนะเกิดเป็นนกกระจาบตัวน้อยๆพระพุทธเจ้านี่เกิดมาหลายภพหลายชาติเนาะ ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเกิดเป็นนกกระจาบ นกกระจาบตัวน้อย แม่ก็ฟักออกมาใหม่ๆนะ ขาก็บ่แข็งแรงปีกก็ยังขนไม่งอก ปรากฏว่าข้างนั้นไฟใหม่มา ไฟใหม่มานะพระโพธิสัตว์นกกระจาบนี่ก็ นะตั้งสัจจะอธิษฐานเลย นะด้วยบุญกุศลทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี นะด้วยสัจจะความจริงนะที่ข้าพเจ้าได้สร้างบารมีมาแล้วเนี่ย ขาก็เดินบ่ได้ ปีกก็บินบ่ได้ พ่อแม่มีอยู่แต่ว่าออกไปหาอาหาร ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะบุญบารมี ถ้าข้าพเจ้าได้สร้างสมมาดีแล้วขอให้ไฟ นะขอให้ไฟที่กำลังลุกใหม่เนี่ย นะจงหลีกไป หนึ่งกรีดนะหนึ่งกรีดคือ16นะ16เซนนะคือหายไป ประมาณสักถ้าตีก็ประมาณสัก50 เมตรเนี่ย ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะสถานที่ตรงนี้นะ ด้วยการตั้งสัจจะอธิษฐานนั่นแหละ สถานที่ตรงนี้อยู่ในแคว้นมคธปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่พระพุทธเจ้าตั้งจิตอธิษฐาน สถานที่ตรงนี้ไฟไม่ไหม้มาเป็นกัปหรอกโยมนะไฟไม่เคยไหม้ตรงนี้เลย นะเข้าไปจุดก็ไม่ติดแปลกอยู่ นะเป็นสถานที่นกกระจาบ นะนกคุ้มนกกระจาบ ตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยเหมือนกันนะพวกเราเป็นฆราวาสญาติโยมต้องตั้ง หัดฝึกตั้งสัจจะเอาไว้ นะสัจจะพระพุทธเจ้านี่ ที่เล่าไว้แล้วนี่พระพุทธเจ้าเกิดมา ทั้งหมด548 ชาติ นะที่มีไว้ในพระไตรปิฎก นะเป็นนก เป็นปลาช่อนก็เคยเป็นนะ เป็นปลาช่อนนะ เป็น อะไรนะ เป็นช้างก็หลายชาติเป็นลิงก็หลายชาตินะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เล่าไว้ในพระไตรปิฎกเขาเรียกว่าชาดกหรือว่าชาตกะเนี่ย548 ชาติ นะนี่ก็เป็นชาติหนึ่งเรียกว่าสัจจะอธิษฐาน ถือสัตย์นะให้พวกเราถือสัตย์ เวลาจะพูดนะ สามีจะพูดกับภรรยา ภรรยาจะพูดกับสามีเนี่ยให้มีสัจจะไว้ นะไม่งั้นก็ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่หยุดไม่หย่อนสักที นะนี่ประการที่หนึ่งถือสัตย์ ที่สอง ถนัดข่ม สัจจะธรรมะนะธรรมะแปลว่า รู้จักข่มจิตข่มใจ นะรู้จักข่มจิตข่มใจของเรา นะบางทีเนี่ยอะไรมากระทบนะทางตาทาง หูทางจมูกทางลิ้นของเราเนี่ย นะบางทีมัน ไม่สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ได้ ถ้าเกิดไม่มีธรรมะนะธรรมะแปลว่าความข่มไว้อดไว้ นะคนนั้นเอ๊ะทำไมมา ว่าเราส่อเสียดเราแต่เนาะนะแต่ถ้าคนที่มีธรรมะโยมคนที่มีธรรมะมีเนี่ยเขาจะสามารถที่จะข่มไว้ได้ นะข่มโกรธอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาสามารถที่จะสะกดความโกรธความไม่พอใจเอาไว้ได้ แม้เราเป็นฆราวาสนะ ต้องรู้จักข่มจิตข่มใจนี่เหมือนกัน เราจะสังเกตดูได้นะถ้าคนที่ไม่รู้จักข่มจิตข่มใจนี่ ขับรถแซงหน้ากันปาดหน้ากันนี่โอ้ เอาไม้ นะ สัตตาอาวุธปืนมายิงกันนะ เห็นอยู่หลายแล้ว นะตามข่าวที่เราได้ เห็นตามหนังสือพิมพ์ตามโทรทัศน์นะเพราะว่าไม่มี ธรรมะนี่แหละรู้จักข่มจิตข่มใจ นะประการที่สองเรารู้จักข่มจิตข่มใจในคำว่ากล่าวโยมนะคำว่ากล่าวส่อเสียด นะแล้วก็การกระทำของคนอื่นนะวาจาของคนอื่น นะรู้จัก ข่มไว้นะโกรธอยู่นะแต่เราก็ให้มัน เรื่องมันบานปลายนะหรือว่าให้เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่โต ถ้าเกิดเราสามารถจะข่มจิตข่มใจตรงนี้ได้เนี่ย นะเรื่องต่างๆที่ว่าเรื่องใหญ่มันก็จะ เบาบางหรือไม่เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันนะนี่คือประการ ที่สองคือธรรมะรู้จักนิยม ถือสัจถนัดข่มนะข่มจิตข่มใจ ประการที่สามนิยมอด อดนะอดได้เป็นคน ทนได้เป็นพระละได้เป็นพรหมหมดอารมณ์เป็นพระนิพพาน ขันตินะแปลว่าอดทน ขันติปรมังตโปตีติขา ขันตินะเป็นธรรมเครื่องเผากิเลส นะเพราะฉะนั้นขันติที่จริงมันมาคู่กันกับธรรมะเนี่ย นะนิยมอด นะอดทน รู้จักอดทนอดกั้น นะอย่าง เด็กน้อยนี่ก็ต้องรู้จักอดทนอดกั้น เด็กน้อยเนี่ยแต่บางทีโอ้ยไม่พอใจพ่อแม่นิดหน่อยนี่ มีใครไหมกระทืบเท้าเนี่ยบอกแม่ว่าให้ตังค์ไปโรงเรียนมีไหม หรือให้แบบไม่พอใจนะเฮ้ย20 บาทที่ตัวอย่างเนี่ย มีอยู่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักขันติอดทนนะไม่ใช่บางคนมีนะ กระทืบเท้าใส่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย นะ ให้ตังค์ก็พอนะ บางคนก็ นะไปไม่ค่อยมีมั้งนะต่างจังหวัดเนี่ย นะบอสบอยก็มีเนาะ อดได้ทนได้ อดได้เป็นคนอย่างที่บอก นะอดได้เป็นคนถ้าทนได้เป็นพระ ละได้ถ้าเราละได้นี่เป็นพรหม ละความโกรธพรหมเขาไม่โกรธนะเขามีเมตตา ไม่มีพยาบาทตัดขาดวิหิงสา ริษยาไม่มีเป็นกลางทุกที่โลกนี้อภัย นี่คือพรหม อดได้เป็นพรหม หมดอารมณ์นะหมดอารมณ์เป็นพระนิพพาน พระ อรหันต์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย เพิ่นหมดอารมณ์แล้ว หมดอารมณ์ที่จะโกรธหมดอารมณ์ที่โลภหมดอารมณ์หลง หมดอารมณ์ถือตัวนะหมดเลยไม่มีการที่จะมาถือตัว พระอริยเจ้าทั้งหลาย นะถึงเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้า แต่เราต้องฝึกต้องหัด นะถ้าเกิดเราไม่เคยฝึก ไม่เคยหัดไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ย เราจะไปเป็นได้ยังไง นะเราต้องฝึกหัดขันติเอาไว้อดทน นะต่อคำพูดส่อเสียดอดทนต่อความหิวกระหาย อดทนต่อ นะความยากลำบากร้อนหนาวเนี่ยต้องรู้จักอดทน นะขันติ เนี่ย อาจารย์ก็อดทนที่ร้อน <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักขันตินะความอดทนอดกลั้นประการที่สี่ ถือสัจถนัดข่มนิยมอดกำหนดละ กำหนดละ รู้จัก ละลดเลิกปลงปลดปล่อย ยอมหยุดเย็น มันจะได้สะอาดสว่างสงบ นะนิ่งสงบเย็นเลยโยม รู้เห็นเย็นนิ่ง สบายเลย นะถ้าเรารู้จักสละ เหมือนหลวงพ่อมหานันท์เพิ่นเขียนไว้ นะถ้าเกิดเรา ทานะ สละจาคะ นะ มันจะอิสระมันจะเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักสละนะสละอารมณ์ คืออารมณ์นี่มันมากระทบกับเราอยู่แล้วนะอารมณ์มันมากระทบกับเราอยู่แล้ว แต่เราต้องรู้จัก สละ นะสละอารมณ์ของเราออกนะโกรธนะรู้จักคลายความโกรธ นะโลภนะรู้จักคลายความโลภนะยิ่งถือตัวจัดเนี่ยนะเราต้องรู้จักสละ นะ สละ สุดท้ายโยม ต้องรู้จัก ชนะตน นะชนะคนอื่นหมื่นแสน สู้ชนะตนไม่ได้ นะสู้ชนะตนเองไม่ได้ นะชนะตัวเองไง นะบางคนในโลกเนี่ยนะ เขาหวังจะชนะผู้อื่น นะหวังจะชนะผู้อื่น นะเขาแข่งขัน นะกีฬาแข่งขันการเรียนแข่งขันทุกอย่าง การงานหาเงินหาทองก็แล้วแต่ นะหวังที่จะเอาชนะผู้อื่นนะเห็นคนอื่นมีบ้านหลังใหญ่เห็นคนอื่นมีรถคันงามเนี่ย เราก็แข่งขันกับเขา แต่เราไม่เคยมาแข่งขันกับตัวเราเองเลย นะเราต้องรู้จักชนะ ตนเองไม่ได้ชนะคนอื่นหมื่นแสน สู้ชนะตัวเราเองไม่ได้ ถ้าชนะตัวเองได้จบเลย นะคนที่ชนะตัวเองได้ก็ไม่ขี้เกียจ นะไม่ขี้เกียจไม่ขี้คร้านขยัน ชนะตัวเองได้ก็สามารถที่จะลดละ กิเลสได้ ส่วนใหญ่คนปัจจุบันเนี่ย นะเขาไม่ลดละนะมีแต่เพิ่มพูน นะความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นนี่แหละ ไม่ชนะตนเองอยากไปชนะแต่ผู้อื่นนะก็เลยไปสั่งเวรสั่งภัยสั่งกรรมขึ้นมานะเพราะฉะนั้นวันนี้ ให้ธรรมะ เรียกว่าฆราวาสธรรม เป็นธรรมะที่ฆราวาส พวกเราเนี่ยควรจะ น้อมนำไปศึกษา ถือสัจถนัดข่ม นิยมอดกำหนดละ ชนะตน ห้าข้อห้าประการ จำได้เนาะ อ้าวพนมมือขึ้น คงจะไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ไม่ได้ถ้าได้ว่าเองเลย ว่าตามก่อนนะว่าตามก่อนหนึ่งรอบ ถือสัจ
ถือสัจ
ถนัดข่ม
ถนัดข่ม
นิยมอด
นิยมอด
กำหนดละ
กำหนดละ
ชนะตน
ชนะตน
ถือสัจ
ถือสัจ
ถนัดข่ม
ถนัดข่ม
นิยมอด
นิยมอด
กำหนดละ
กำหนดละ
ชนะตน
ชนะตน
1 2 3
ถือสัจถนัดข่ม นิยมอด กำหนดละชนะตนเจ้าค่ะ
สาธุ ยังมีคนทำได้อยู่จำได้อยู่ นะถือว่าเป็นเบรกโยมถ้ารถเราเนี่ยมันต้องมีเบรกเนาะแต่คนเราต้องมีธรรมะข้อนี้แหละเป็นฆราวาสธรรม เพื่อไม่ให้มันไปฟุ้งเฟ้อมากนะ5 ข้อ 5 ประการสำหรับวันพระนี้ให้เราไปศึกษาปฏิบัติ ถือสัจความจริงถนัดข่มอารมณ์ นะถือสัจถนัดข่มนิยมอดให้มีความขันติความอดทนอดกั้น แล้วก็สละนะสละอารมณ์นะภายนอกภายใน แล้วก็สุดท้ายให้เราชนะตนดีกว่าชนะผู้อื่น สำหรับวันนี้นะธรรมะที่กล่าวมาก็พอสมควรท้ายที่สุดนะก็ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำคุณพระธรรมอันสูงส่งคุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็นจงมาปกปักรักษาให้เรามีแต่ความสุขความเจริญคิดนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา แม้จะเดินไปทางไปทั่วทุกสารทิศขอให้เทพจงตามรักษาเทวดาจงตามคุ้มครองให้มีสติมีปัญญาคอยปกป้อง แม้ปรารถนามรรคก็ขอให้มาบันดลปรารถนาผลก็ขอให้มาบันดาลปรารถนาพระนิพพานก็มาบังเกิดขึ้นที่จิตใจของสาธุชนโดยทุกนาการทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ